วันนี้เรามาลองสั่งข้าวเซเว่นกินกันดูดีกว่าครับ เขาบอกว่ามีส่งด้วยนะ แล้วก็ กล่องละ35ใช่ไหม3กล่อง3กล่อง100ผ่าน True Money Wallet 90 บาท ก็ตกเหลือกล่องละ30 บาท ลดไป15 บาท ไม่ต้องเดินไปซื้อนะ เดี๋ยวเราลองไปสั่งกันดูดีกว่า เรามาลองสั่งกันเลยดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเรา เปิดแอปก่อน 7-Eleven เขาส่งแจ้งเตือนมาจังเลย อ่ะไหนดูซิ อันนี้นะครับ ส่งทันที ไหนลองดูซิ จัดส่ง แก้ไขก่อน แก้ไขที่อยู่จัดส่งก่อน เอาให้มันชัวร์ว่าเอาที่เรา นี่เราปักหมุดที่นี่เลย เราปักหมุดที่ร้านเราเลย ปั๊บ นี่เลือกที่อยู่ มันมั่วนะ ที่อยู่มันมั่วนะ คือเลขที่บ้านอ่ะมันมั่ว อีกทีหนึ่งเราปักที่ร้านเลสเลย นี่ สถานที่ที่ทำงานนะ แล้วเราเปลี่ยนเป็น อันนี้ผมแก้ไขนะ รอบหน้ามันจะได้แบบว่า ทำง่ายๆหน่อย เดี๋ยวลองดูสิ แก้ไขได้ไหม เลือกที่อยู่ อ่ะช่างมันเถอะ เราสั่งของกันก่อนดีกว่า เขาบอกว่า ดูดิ3กล่อง100เนี่ยเห็นไหม อันนี้3กล่อง100นะ กดเข้ามาดูก่อน เคยกินอันนี้อยู่ ไก่กระเทียม เคยกินไก่กระเทียมอยู่ เอาข้าวผัดหมู 1ไม่อุ่น นะ แล้วก็ อะไรอีก เห็นไหมมีคุณภรรเมียไลน์มาอ้อนเห็นไหม <laughs> ข้าวไก่ทอดผมกินแล้วผมว่าเฉยๆว่ะ ลองไก่กระเทียมดูดิ ไก่กระเทียมไม่อุ่นไม่อุ่น แล้วก็ อยากกินอีกอันนึง เขามีอะไรอีก ผัดขี้เมาหมูแล้วกันอ่ะ อุ่นมาด้วย ผัดขี้เมาหมูอุ่นมา1โอเคใส่ตะกร้านะใส่ตะกร้า3อันนะ105 บาท สั่งเลย ร้าน เรด เรซิ่ง เนี่ยไอโฟนมันชอบอย่างเงี้ย สะกดเอง ข้อความถึงพนักงานไม่มีอะไรรับทันทีนาพร้าว สาขาจัดส่งสาขานาพร้าวนะครับแล้วก็ สิทธิ์แลกซื้อท้ายใบเสร็จไม่มีอ่ะ True Money Wallet จ่ายเลย เขาบอกว่าเหลือ90 บาทนะ ยอดรวมเห็นไหมยอดรวม105 บาทค่าจัดส่ง0 บาทส่วนลด10 บาทเหลือ95 บาทได้27 แต้มอ้าวเห็นบอก90 บาทไม่ใช่เหรอไม่เป็นไร เราเข้าใจอะไรผิดไหม โอเคเขารับออเดอร์แล้ว ตอนนี้นะครับ9 โมง แนบรูปบาร์โค้ด True Money ฮัลโหล ไม่รู้อะมาเดี๋ยวค่อยยิงเนาะ หรือว่าเขาหักไปแล้วก็ไม่รู้ อะไรแจ้งเตือนมาไหนดูดิ เตรียมสินค้าแล้วค่ะโอเคตอนนี้นะครับ 9:46 สาขานาพร้าวน่าจะห่างจากผมไปประมาณไม่เกิน100 เมตรอ่ะ เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะมาถึงตอนกี่โมง ตอนนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราแนบอะไรนะ กำลังจะส่งรับสินค้าแล้วอ๋อมีโทรศัพท์เข้ามาแล้วนะ ฮัลโหลครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังทำอยู่กำลังอ่านอยู่ <laughs> แป๊บหนึ่งนะไม่เดี๋ยวผมต้องเข้าไปแคปในไอ้นี่ใช่ไหมใน True Wallet ใช่ไหม จ้าแป๊บหนึ่งนะ จ้า เห็นไหมเขาโทรมาแล้ว คือเราอาจจะต้องทำเลย เอาละเขาบอกว่าให้เราแนบ True Wallet นะเราก็เข้ามาใน True Money Wallet ของเรานะ แล้วก็ นี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูใหม่ นี้ใน True Money Wallet ปุ๊บใช่ไหมมันสแกนหน้าเราขึ้นมาปุ๊บใช่ไหมแล้วเราก็ลากนี้ลงมา เห็นไหม ก็จะมียอดเงินอยู่แล้วเราก็แคป แป๊บ เสร็จแล้ว เราก็เข้าไปในแอป เซเว่นนะแล้วก็อยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่แชทเด ไอที่เราสั่งของเมื่อกี้อยู่ไหนวะ ไม่ใช่ไม่ใช่มั่วแล้วนี่มั่วแล้วนี่ กำลังจะส่งนี่เราเข้ามาในหน้าจะส่งนะกำลังจะส่ง แล้วก็ วิธีชำระเงินเราใช้ True Wallet ใช่ไหมนี่เรามากดข้างล่างเนี่ยนะครับแนบบาร์โค้ดแล้วเราก็เอาบาร์โค้ดเมื่อกี้ ส่งให้เขา โอเคแนบบาร์โค้ดเสร็จแล้ว เป็นไงเห็นไหมถ้าเราไม่ลองสั่งเราก็จะไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ เพราะฉะนั้นมีผมมามั่วให้ลองมามั่วให้ดูละ ต่อไปก็จะได้ทำมันเป็นนะ <laughs> อายไหมอ่ะไม่อายคนไม่รู้ไม่ผิด ก็สั่งเสร็จแล้วนะครับ เซเว่นมันอยู่ตรงเนี้ยอยู่เลยร้านผมไปเนี่ยประมาณ50 เมตรเดินมาก็ได้เราแค่อยากรู้นะว่าเราสั่งแล้วจะเป็นยังไงเมื่อสักครู่ก็โทรมาถามทาง เดี๋ยวรอดูครับว่าเขาจะมาถึงตอนไหน มาถึงแล้วครับ ส่งถึงที่เลย ขอบคุณครับ ตามออเดอร์ที่สั่งนะ อันนี้อบร้อนมาเลย กล่องเนี้ยอบร้อนมา ข้าวกะเพราขี้เมาอะไรเนี่ยที่ผมสั่งไปอบร้อนมาให้ละ พร้อมกินส่วนอี2กล่องเนี่ย เดี๋ยวผมไปแช่ตู้เย็น <laughs> เอาไว้กินตอนเย็นๆได้อยู่ได้อยู่ ก็ง่ายๆครับเนี่ยเขากลับแล้ว ไม่ต้องออกจากบ้าน เราก็ อิ่มอยู่บ้านได้3กล่อง95 บาทตกกล่องละ30นิดๆ ก็เดี๋ยวอีก2กล่องเราไปกินตอนเย็นเนาะ โอเคก็ประมาณนี้ครับวิธีการสั่งผ่าน True Money Wallet ถามว่า มันไม่เคยสั่งอ่ะเราจะได้รู้ว่าเป็นยังไงนะจริงๆอ่ะขี่รถไปซื้อก็ได้แต่ขี้เกียจออกอยู่ร้านคนเดียวไง โอเคครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรน่าเล่นเดี๋ยวเราจะมาเล่นกันอีก ขอบคุณครับสวัสดีครับ